ใครจะคิดว่าสระแก้วมีอะไรให้อะดรีนาลีนพุ่งขนาดเนี้ย
Mission Impossible
มาจ้าคลิปนี้ก็จะพาไปโรยตัวจากผาสูงกว่า ห้าสิบ เมตร
ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง ไม่มี เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้า
ว่าถ้าจับมือถือปุ๊บต้องมีพี่ข้างล่าง save นี่เหรอ
คือใครไม่เคยโรยตัวมาก่อนแบบแพทก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าก่อนจะลุยกันเนี่ยเขามีการ brief ละเอียดมาก
ทางเขาก็ดูเฮ้ยสวยนะแบบความเขียวอะไรเงี้ย
ในช่วงแรกอะก็จะมีการ hike ขึ้นเขาเบาๆให้เหงื่อซึมๆ แล้วก็ลุยกันเลยที่ผาแรก
ซึม
สามสิบมันก็รู้สึกไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ
เมตร
ตอนแรกแพทคิดว่ามันจะเสียวกว่านี้ แต่ว่าของจริงมันไม่เสียวแม้แต่นิดเดียวเลยเว้ย อาจจะเป็นเพราะว่าหันหลังลงด้วยมั้ง ต้องแบบลุงโกศลเอาหน้าลงแบบ Mission Impossible ไปเลย สุดยอดมากค่ะ แล้วเราก็ hike กันต่อไปดูวิว แต่ว่าฝนมันก็ดันตกลงมาเศร้าปะวันนี้เขาก็จะมีกุญแจให้คล้องรักคล้องใจเผื่อใครมากับแฟนนะ แต่แพทไม่มีไง ก็ไปถึง station ที่ สอง สูง สี่สิบห้า เมตร มันก็จะสูงกว่าเดิมนิดนึง แต่แพทว่ามันเดินยากกว่า station แรกอยู่ไม่รู้ว่าเพราะฝนตกด้วยหรือเปล่า
นะ
แพทก็ลื่นเว้ย คือห้อยต่องแต่งกลางอากาศเลยแกแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอยากลองเป็นสไปเดอร์แมนกับเขาดูก็เลยห้อยหัวไปเลยจ้า
แล้ว สภาพ
ป่าที่เนี้ยก็สวยอยู่นะ มันมีความแบบดึกดำบรรพ์อยู่อะแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยมีทั้งผีเสื้อแล้วก็รังผึ้งแล้วก็สุดท้ายก็ถึงเวลาไต่เชือกลงรูเข้าถ้ำห้าสิบ
อืม
ความตื่นเต้นของฐานเนี้ยมันคือการที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
เมตร
ไป
เดินสำรวจถ้ำกันต่อคือถ้ำเนี้ยค่อนข้างใหญ่อยู่เลยนะ แล้วก็มีหลายห้องด้วยถ้าแกโชคดีก็จะเจอน้องค้างคาวเกาะอยู่แบบนี้
ถ้า
มีหินงอกหินย้อยบ้าง
นี้
แล้วก็ไฮไลท์เลยคือความ glitter คิดใจของหิน ยังไม่หมดแค่นี้นะแก มันยังมีอีกห้องไฮไลท์ที่ทั้งห้องมันเป็นสีเขียวเหมือนประดับด้วยมรกตดูด้วยเนื้อตาคือสวยกว่าในกล้องเยอะมากใด
กด เว้ย
ๆ ถ้าใครอยากมาแบบนี้ก็ติดต่อพี่โกศลได้เลยจ้า เดี๋ยวแปะ contact ไว้ให้ในคอมเมนต์
คุณนะคะ